วันนี้จะพาไปดูสถานีรถไฟอรัญญประเทศ แต่ว่าดูด้วยความสงสัยอยู่นิดหนึ่งนะครับ เป็นภาพจากหนัง สิบหก มม เรื่องป้อมปืนตาพระยา ผู้สร้างก็คือคุณรัฐเศรษฐภักดีนะครับ ผู้กำกับการแสดงก็คือป่าสออัศนจินดา เป็นหนังที่ออกฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงนะครับ นี่ผมทำให้ รถไฟวิ่งเข้าช้าหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่าน สังเกตนะครับ อย่างแรกก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเป็นหัวรถไฟหมายเลขอะไรนะครับ ก็คือหมายเลข หกหนึ่งหก ภาพนี้เมื่อ ห้าสิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูที่ผมยังคิดว่าน่าสงสัยอยู่นิดหนึ่งนะครับ คือเรื่องการถ่ายหนังนั้นมันเป็นเรื่องของศิลปะการตัดต่อนะครับ ที่น่าสงสัยก็คือภาพนี้แหละครับ คือสงสัยในชื่อตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ เขียนอรัญประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาพในปัจจุบันนะครับ จะเขียนเป็นอรัญญประเทศเลยนะครับ ก็เลยเกิดข้อสงสัยนะครับว่าชื่อเดิมของสถานีที่เขียนภาษาอังกฤษนั้น จะใช่ชื่อเดิมตามป้ายที่เห็นอยู่ในฟิล์มหนัง หรือว่าเป็นชื่อที่เห็นในปัจจุบันนะครับ และสังเกตดูนะครับ ด้านหลังที่รถไฟวิ่งเข้านั้นจะมี ถังน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งที่สถานีรถไฟอรัญญประเทศก็มีถังน้ำขนาดใหญ่นี้อยู่จริงๆนะครับ พอเห็นภาพมีถังน้ำเหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็เลย คงต้องคิดว่า อาจจะเป็นไปได้นะครับที่การเขียนชื่อภาษาอังกฤษของอรัญญประเทศในสมัยก่อนนั้น เขียนแบบนั้นจริงๆนะครับ แล้วปัจจุบันก็สะกดให้เป็นอรัญญประเทศอย่างที่เห็นในป้ายเหมือนปัจจุบันนะครับ สมัยที่มีการถ่ายหนังเรื่องป้อมปืนตาพญานะครับ อรัญญประเทศนั้นยังเป็นอำเภออยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้น อรัญญประเทศก็ไปเป็นอำเภอที่อยู่ในจังหวัดสระแก้วนะครับ และฉากนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่ ทำให้คิดได้ว่าน่าจะไปถ่ายที่อรัญจริงๆนะครับ เพราะมีการถ่ายป้ายนะครับ ซึ่งถ้าหากจะเป็นการสร้างฉากขึ้นมาก็คงจะยุ่งยากหน่อยนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ สิ่งประกอบฉากก็จะยากขึ้นนะครับ รถบัสแบบนั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สังเกตได้ตอนนี้ก็คือทะเบียนรถจิ๊บคันนี้นะครับ ปจนะครับ ปราจีนบุรี แล้วก็มีที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขนะครับ ที่ผมหยุดภาพให้ดูนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีจริงๆ ส่วนดาราที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ที่เดินลงมาจากสถานีท่านนี้แหละครับ ที่เห็นด้านหลังหันหน้ามานะครับ ก็คือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับ ในเรื่องจะเปิดตัวเป็นชายตาบอดนะครับ ส่วนตัวประกอบท่านนี้นั้นไม่ทราบชื่อครับ และนี่ก็คือ หนังที่บันทึกภาพถ่ายนะครับ ที่น่าจะเข้าใจได้ว่าเป็นสถานีรถไฟอรัญญประเทศที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ